ทีนี้การคิดดอกเบี้ยในเวลาน้อยกว่าหนึ่งปีก็คือหนึ่ง หาดอกเบี้ยในเวลาหนึ่งปีก่อน สอง หาดอกเบี้ยไม่หาดอกเบี้ยนะครับเมื่อเทียบกับหนึ่งปีเท่ากับสามร้อยหกสิบห้าวัน หนึ่งปีเท่ากับสิบสองเดือนประมาณนี้นะหนึ่งปีเท่ากับกี่สัปดาห์ หนึ่งปี เท่ากับ ห้าสิบสอง สัปดาห์ใช่ไหมครับ อ่า เพราะฉะนั้น มาดูตัวอย่างกันเลย นะครับ ตัวอย่างข้อที่หนึ่ง แนนฝากเงิน สี่หมื่น บาท ธนาคารคิดอัตราดอกเบี้ย หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เมื่อฝากครบ หนึ่งร้อยสี่สิบหก วัน แนนถอนเงินทั้งหมด แนนจะได้รับเงินรวมเท่าใด หาดอกเบี้ยในเวลาหนึ่งปีก่อน แล้วจึงหาดอกเบี้ยภายใน หนึ่งร้อยสี่สิบหก วัน หาดอกเบี้ยในเวลาหนึ่งปีทำไงครับ ดอก หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ฝาก หนึ่งร้อยบาท ได้ดอกนะครับ คือดอกเบี้ยนะ ย่อแล้วกันนะครับ เป็น หนึ่งจุดสองห้า บาท ถ้าฝาก สี่หมื่น บาทนะครับ ก็จะได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ ยังไม่รู้เนาะ ให้เป็น B แล้วกัน B บาทนะครับ ขอแบ่งก่อนนะครับ นี่คือขั้นตอนที่หนึ่งเนาะ เพราะฉะนั้น B เป็นเงินอะไร ดอกส่วนฝาก อืม ก็จะได้ดอกเท่าไหร่ B นะครับ เป็นตัวแปรมาก่อน ฝากคือ สี่หมื่น ก็คือฝาก สี่หมื่น บาท จะได้ดอกกี่บาท แล้วถ้าฝาก หนึ่งร้อย บาท ก็จะได้ดอก หนึ่งจุด สองห้า บาท นะครับ ก็แก้สมการ B เท่ากับ หนึ่งจุดสองห้า สี่หมื่น หารอยู่ ย้ายขึ้นไปคูณ ส่วนด้วยทั้งหมดคือ หนึ่งร้อย นะครับ ศูนย์ตัดศูนย์ ศูนย์ตัดศูนย์ นะครับ ก็จะเหลือสี่ร้อยคูณกับ หนึ่งจุดสองห้า นะครับ สี่ ห้า ยี่สิบ ใส่ศูนย์ทดสอง นะครับ สี่ สอง เป็นแปด ทดบวกสอง บวกตัวทดเนาะ เป็นสิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่ง สี่ หนึ่งได้สี่ได้ ห้า นะครับ เพราะฉะนั้นทศนิยมกี่ตำแหน่งเติมศูนย์ด้วยจะได้ไม่หลงปึ๊บทศนิยมสองตำแหน่งนับมาหนึ่ง สองใส่จุดตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นห้าร้อยบาท อ่าแสดงว่า ฝากเงินนะครับ สี่หมื่น บาท ได้ดอกเบี้ย ห้าร้อยบาท จะได้ดอกเบี้ยห้าร้อยบาทนะครับ ทีนี้เราก็มาเทียบดู เทียบกับ เขาถามว่าหนึ่งร้อยสี่สิบหกวันนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบหกวันนะจะได้ ดอกเบี้ยกี่บาทอ่าเราก็ต้องหาว่าหนึ่งร้อยสี่สิบหกวันจะได้ดอกเบี้ยกี่บาท หนึ่งปีนะครับ ได้ดอกเบี้ย หนึ่งปีได้ดอกเบี้ยอยู่ ห้าร้อยบาทถ้าหนึ่งร้อยสี่สิบหกวัน จะได้ ดอกเบี้ย ให้เป็น สี่บาทแล้วกันทีนี้ นี่ตรงนี้หนึ่งปีอันนี้เป็นวัน เราต้องทำหนึ่งปีเป็นวันจะเป็นเท่าไหร่ครับ สามร้อยหกสิบห้า สามร้อยหกสิบห้านะครับ เราก็มาเทียบเหมือนเดิม สัดส่วนคือ วันนะครับ เอออันนี้ไม่ใช่วันนะเป็น ดอกนะครับต่อวัน อ่า ก็จะได้เป็น ดอกเป็น C นะครับส่วนด้วย หนึ่งร้อยสี่สิบหกวันทีนี้ ทีนี้เป็นดอกเทียบกับหนึ่งปีหรือว่าสามร้อยหกสิบห้าวัน ก็จะได้ดอกห้าร้อยบาทใน สามร้อยหกสิบห้าวัน ก็คูณไขว้เหมือนเดิมนะครับเป็น C เท่ากับ ห้าร้อย คูณกับหนึ่งร้อยสี่สิบหก ส่วนด้วยสามร้อยหกสิบห้า อ่าเพราะฉะนั้น เอาห้าตัดด้วยกันนะครับห้า หนึ่งได้ห้า ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ ห้า เจ็ด สามสิบห้า ห้า สามสิบห้า อืมลงตัวพอดีเลย เจ็ดสิบสาม หนึ่ง เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสาม สองเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบหกก็จะเหลือสองคูณกับร้อยเป็น สองร้อย อ่าเพราะฉะนั้น หนึ่งร้อยสี่สิบหกวันนะครับ จะได้ ดอกเบี้ย สองร้อยบาทอ่าดังนั้น เงินรวมเท่ากับเท่าไหร่ เงินรวมก็เท่ากับ สี่หมื่น บวกสองร้อยเท่ากับ สี่หมื่น นะครับ สองร้อย บาท อ่า สี่หมื่นสองร้อย บาทนะครับ ประมาณนี้นะ ก็เรื่องดอกเบี้ยก็มีเพียงเท่านี้ครับ ทีนี้ ถ้ามันมีการคิด ภาษีดอกเบี้ย อ่า ก็ เราก็ต้องหักภาษีดอกเบี้ยออกนะครับ อย่างเช่น ภาษีดอกเบี้ยร้อยละ สิบห้า ก็แสดงว่า <coughs> ถ้าเราได้ดอก หนึ่งร้อย บาท อืม เราต้องจ่ายธนาคาร สิบห้า บาท ถ้าได้ดอก หนึ่งร้อย บาทนะครับ ก็จะต้องจ่ายธนาคาร สิบห้า บาท เพราะฉะนั้นเราจะได้รับ ดอกเบี้ยเท่าไหร่ครับ แปดสิบห้า บาท ใช่ไหม ถ้าได้ดอกร้อยหนึ่งเสียภาษีดอกเบี้ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้รับดอก ก็จะได้รับดอก เอ่อ จากเสร็จสรรพแล้วในการคิดภาษีดอกเบี้ย แปดสิบห้า บาท โอเคนะครับ